และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เอาพลังก่อนแล้วกันนะโอเคปะพลังก่อนนะคือหมาเนี่ยมันจะมี3พลังนะครับแล้วมีพุ่ง มีค้นหาแล้วก็มีพุ่งครั้งที่2นะครับก็คือพุ่งครั้งแรกเนี่ยมันจะเข้าไปกัดเซอร์อ่ะ เข้าไปกัดเซอร์แล้วก็มันจะดึงมาหาเราดึงมาหาตัวเราอ่ะแต่จะไม่ทำให้เซอร์เจ็บนะตอนมันกัดอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องตีมันครับ ระหว่างที่โดนกัดมันก็คือมันจะโดนเนี่ยโดนกีดขวางเห็นปะโดนกีดขวางแล้วก็ถ้าเกิด จะหยุดก็คือต้องให้เพื่อนมาช่วยหรือว่าต้อง stun หมา
ทีเบนซ์
โดยใช้แผ่นไม้
ค่าความขยันครับครู
ก็คือมีความสามารถ3อย่างนะมีไล่ล่าค้นหาแล้วก็สัมผัสล่าเนื้อไล่ล่าก็คือพุ่งครั้งแรกไอ้ค้นหานี่ก็คือเอาไว้ส่งไปค้นหาเซอร์แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นสัมผัสล่าเนื้อก็คือพุ่งครั้งที่2นะครับพุ่งครั้งแรกก็คือกัดไอ้กัดแล้วแม่งก็กระดึงมาหาเราเราก็ตีแม่งได้ตอนโดนกัดคือมันจะติดสถานะกีดขวางแล้วก็เอาถ้าเกิดจะหลุดต้อง stun ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่ใช้ไม้หรือเพื่อนไม่มาช่วยมันจะกัดนานแค่ไหนนะยังไม่ได้ลองนะครับถ้าเกิดเซอร์หลุดไปได้โดยที่ไม่โดนตีเนี่ยก็จะโดนติดกีดขวางก็คือวิ่งช้านะครับคนไหนที่ติดทนทานก็คือลงมาจากเสาแล้วโดนหมากัดอ่ะมันก็จะหลุดเร็วขึ้นนะครับอันนี้คืออันแรกอันที่2คือเราจะสามารถส่งหมาไปที่มันจะเป็นเราจะเลือกได้ว่าเราจะส่งไปตรงไหนนะครับส่งไปปุ๊บมันจะสร้างเส้นทางขึ้นมาครับ ระหว่างที่หมามันเดินไปอ่ะถ้าเกิดเซอร์มันเข้ามาในระยะของหมาก็จะเด้งสัญชาติฆาตกรแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเดินตามเส้นนั้นไปอ่ะเราจะวิ่งไวขึ้นประมาณนี้ นะครับโอเคแล้วก็มาที่ perk ก็จะมี3 perk นะครับ perk ฟ้าคำรามลั่นพระสุธาไร้ปานีแล้วก็ตะขอเข็มทิศหยักอันนี้ก็คือจะเหมือนอันนี้จะเป็นเสา perk เสาขาวนะครับก็คือเริ่มมาจะมีเสาขาว4อันถ้าเกิดเราแขวนเซอร์ที่ไม่ใช่เราแขวนเสาที่ไม่ใช่เสาขาวเนี่ย เสานั้นจะเปลี่ยนเป็นเสาขาวนะครับก็คือแขวนเสร็จปุ๊บแล้วมันออกจากตะขอก็เสานั้นก็จะกลายเป็นเสาขาวก็คือเพิ่มจำนวนเสาขาวได้นะครับเวลาเราแขวนเสาขาวเสร็จปุ๊บเราจะเห็นเครื่องที่ปั่นไปเยอะสุดเป็นออร่าสีเหลืองขึ้นมานะครับ perk นี้ส่วน perk ที่2ก็คือ perk ไร้ปานี perk นี้ถ้าเกิดเซอร์ heal ตัวเองเนี่ยเซอร์ heal ไปจนถึง 75% นะครับจากหลอดนะก็จะติดมันจะเป็น skill check เหมือนซาดาโกะเหมือน perk ซาดาโกะเลยครับมันจะมี skill check ขึ้นมาให้เรากดเรื่อยๆถ้าเกิดกดไม่โดนก็จะติดผูพัง3วิก็คือจะติด heal ไม่ได้3วิต้องมา heal ใหม่นะครับแล้วก็ perk อันนี้ดีมากนะครับส่วนตัวคิดว่า perk นี้ดีกับ perk นี้ดีนะครับ perk นี้คือถ้าเกิดเราตกจากที่สูงลงมา Perk จะทำงาน16วินาทีครับเราจะง้างตีไกลได้เหมือน perk ไอแดง นะครับใน16วินาทีนี้เราจะง้างตีไกลได้ 75% perk ไอแดงมัน80ใช่ไหม perk นี้10 perk นี้75แล้วก็มี cooldown 5วินะครับตกจากที่สูงปุ๊บตีไกล อ่ะตีไกลแบบ perk ไอแดงเลยอ่ะต่างกันแค่ 5% ผมว่าไม่ต่างกันมากหรอกตีไกลแบบ perk ไอแดงเลย16วิน่าจะประมาณนี้นะครับส่วนความสามารถก็น่าจะประมาณนี้แหละ 80-90% ส่วนไอ้พุ่ง2เนี่ยไม่แน่ใจคือผมเล่น2ครั้งอ่ะถ้าเกิดมันกัดโดนอ่ะพุ่ง2อ่ะบางทีมันก็ล้มบางทีมันก็ไม่ล้มยังงงๆอยู่ว่าคือยังไงแต่ที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วก็ตัว hitbox ของหมาเนี่ยมันเล็กมากๆเล็กแบบเล็กในชนิดที่แบบว่าต้องปล่อยแล้วให้แม่งโดนอ่ะถึงจะโดนอ่ะ งงไหมไม่งงใช่ไหม พี่รับตัวใหม่มา อ้าวไอสัตว์ไม่ใช่นี่หว่ามึงใส่ด่านนี้มาทำไมเนี่ย เฮ้ยไม่มีหมาด้วยว่ะอ้าวเรื่อง แล้วยังไง เปลี่ยนคำสั่งเลงไล่ล่าเลงค้นหา แล้วคือหมาเอ้ยทำเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยท่าหัวโคตรเฟี้ยว คือ skill มันช้ามากเลยกว่าจะออกไอ้สัส <laughs> คือเดี๋ยวก่อนนะสรุปหมามันทำ damage ได้ไหมเนี่ย ไล่เลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยคือหมามันทำ damage ไม่ได้หรอ What the fuck is that shit? เอ้ยเปลี่ยนเป็นสาวขาวจริงด้วย เอ้าไอ้เหี้ย อันนี้หมากูโง่ปะเนี่ย อันนี้หมากูไม่ค่อยฉลาดหรือเปล่า มึงทำอะไรของมึงวะ โอ้ยมันเพิ่มเสาขาวได้จริงด้วยครับ มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมดูทรงแล้วนะทุกคน ไก่ชัวร์ <laughs> ไอสัตว์อันนี้สัมผัสแรกนะ ยังไม่รู้เหมือนกันความสามารถแม่งทำอะไรได้เท่าไหร่แต่กูดูทรงแล้วทรงนี้ตัวนี้ทรงไก่ชัวร์เลย เฮ้ย พวกมึงแข่งอะไรขนาดนั้นวะนะไอสัตว์ เฮ้ยหมามันโดดทะลุไม้ได้ด้วยเว้ยเมื่อกี้ เอ้ยอาจจะไม่ไก่หรือเปล่าอาจจะไม่ไก่หรือเปล่า คือถ้าพับไม้ไปแล้วหมามันทะลุไม้ได้ด้วยเห็นป่ะตะกี้หมามันโดดไม้แล้วก็เหมือนหาเซอร์ต่อให้เลยอะ แล้วทำไมเมื่อกี้หมากูโง่จังวะมันโดดไปไหนของมันก็ไม่รู้ โอ้กูรำคาญเสียงมึงจริงๆเลยเนี่ย กูนึกว่าไอโชว์สปีดไอ้เหี้ย อ้าวไปไหนวะ อุ้ยทำไมมันไม่มีเสียงเท้าเลยอ่ะงง เจอแล้วเจอใครไม่รู้แต่เจอแล้ว หลอก โอ้โหหมาคือมันต้องเส้นตรงแบบตรงมากๆเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ถ้าเกิดปล่อยไว้ในนี้ มันชาร์จนานด้วย skill อะหรือว่าพอห้องแหลกไม่รู้ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน โอ้มันดึงมาให้ด้วยไอ้เหี้ยมันดึงมาหาเราให้ด้วยว่ะ โอเค ก็คือต้องใช้จังหวะมันโดดหน้าต่าง <coughs> กระโดดไม้อะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ ไม่รู้ว่ามันดึงนานแค่ไหนเหมือนกัน skill มันไกลแค่ไหนอะ คือถ้าเกิดมันพับไม้แล้ว เอ้ยตัวนี้เหมือนจะโมลิได้แล้วปะ คือถ้ามันพับไม้แล้วเราค่อยใช้ skill เว้ยใช่ผมนี้แล้ว ไอ้หนูจะไรนี่เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ <laughs> คือต้องรอมันพับไม้ก่อนเว้ยถ้าเกิดเป็นเส้นตรงนี้แม่งโยกหลบแป๊บเดียวจบเลยสัตว์คือถ้าเกิดพับไม้แล้วเหมือนมันโดดแล้วมันแบบมีพื้นที่ในการหาต่อนิดนึงอะ เห็นปะ เห็นไหมคือถ้าเกิดเส้นตรงผมว่า skill โดนยากก็คือต้องใช้ skill ให้มัน ไม้อะไม้หน้าต่างอะหน้าต่างน่าจะได้ด้วยได้ทั้งไม้ทั้งหน้าต่างคือมันต้องอารมณ์ feel ต้องรอมัน skill ทะลุไม้ทะลุหน้าต่างเอาอะ แล้วห้องมัน lag จังวะเนี่ยไอสัตว์ มึงไอ้แว่นมึงปรับเสียงหมาเลยไม่ได้กูรำคาญมาก <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงอื่นเลยกูรู้แล้วทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเท้าคือกูได้ยินแต่เสียงหมาเหี้ยเนี่ย
Loyal one, aren't you? Now. Enough theatrics.
อุ้ยแต่มันเพิ่มเสาขาวได้นะเบิร์เนี้ย แบบว่าเผื่อแบบดวงเราไม่ค่อยดีแบบเสาขาวไปกระจุกอยู่จุดเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ใช้เสาขาวอ่ะ แต่กูว่ามันไม่จำเป็นเปล่าวะมันจำเป็นเหรอวะ มันไกลแค่ไหนอ่ะ อ๋อ มันมีเลี้ยวด้วยเห็นปะ ดูดิ มันมีแบบเลี้ยวเลี้ยวด้วยดูดิ นี่ อ๋อมันจะเป็นเส้นตรงไว้ถ้าเกิดมีอะไรมาบังมันก็จะ แบบ ซอกแซกไปอ่ะ แล้วไอ้เลงค้นหานี่คือยังไงวะเดี๋ยวผมลองใช้ดิถ้าเกิดค้นหาเจอได้ยังไง
Seek.
โอ้ยมันต้องแม่นอยู่อะเนี่ย คือโยกนิดนึงก็คือไม่โดนละ ต้องโดนเป็นเส้นตรงแบบเส้นตรงเลยอะ อืม อ๋อ อ๋อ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  เอ้ยอ๋อไอ้เหี้ยมันมีจังหวะสองด้วย เดี๋ยวนะ
Catch.
เฮ้ยเฮียมีจังหวะสองด้วยสองจังหวะ สองจังหวะท้วน เออลอง เฮียผมไม่เห็นปุ่มเลยสัตว์ ไอ้เฮียปลดปล่อยไม่ทัน <laughs> โอ้ยเฮียมันต้องเร็วมากเลยว่ะเอามา
So.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องกดคลิกขวาเร็วมากเลยอะแบบว่าคือมันเรียกว่าอะไรอะมัน เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยกดผิดปุ่ม เดี๋ยวเฮ้ยสับอย่าวิ่งไปดิกูขอลอง skill ก่อน โอ้ยเหี้ยมันเหลือเวลาให้ใช้นิดเดียวเองอะไอตัว skill ครั้งที่สอง <laughs> เวลาที่เหลือให้ใช้มันนิดเดียวเองไอ้เวน กูไม่ได้ใช้อีก เดี๋ยวนะ คือถ้าสมมติ เราปล่อยไปแล้วอะ เราปล่อยไปแล้วเราจะแบบเรามันถ้าเกิดมันเกินระยะไปแล้วอะมันก็ไม่ได้ get ป่ะสมมติเราจะตรงแล้วก็ให้เลี้ยวขวาถ้าเกิดมันเกินระยะไปแล้วอะมันก็จะโดนอะไรบังใช่ป่ะคือมันต้องกดคลิกขวาแบบ เร็วหน่อยอะ อะไรที่นี่ไปไหนแล้ว เอ๊ะต้องลองอีกเกมว่ะ ต้องลองอีกเกมครับ แล้วตอนพุ่งครั้งที่สองมันเหมือนแบบมันเหลือเวลาให้เราไม่เยอะอะตัดสินใจไม่เยอะอะ เนี่ยต้องรีบกดเลยอะ ถ้าเกิดเราปล่อยแล้วมันพุ่งไปเกินใช่ป่ะแล้วเซอร์มันวิ่งทางนี้อ่ะมันก็จะโดนยีบัง get ป่ะ get feel ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบกดแบบ กดให้มันพอดีอ่ะ ปึ๊บอันนี้คือกดช้าไปเพราะว่ากูจะให้มันเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวหลังเลยอันนี้มามันบ่ายมันหมามันวิ่งเร็วมากเลยไอ้สัตว์
Shut it and die.
ใช่ใช่เล่นยากแหละ แต่ว่าถ้าเกิดโดดไม้โดดหน้าต่างนี่คือโดนเลยนะพับไม้หรือโดดหน้าต่างเนี่ยเพราะว่าหมามันวิ่งเร็วมากมันจังหวะที่มันพับไม้หรือโดดหน้าต่างมันจะมีการเสียจังหวะนิดนึง get ปะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดพับไม้หรือโดดหน้าต่างอ่ะโดนหมาแดกโดนหมากัดหัวแน่นอน ตัวนี้คือ แบบ วนไม้อะได้วนไม้กูคิดว่าวนได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบพับแล้วมันปล่อย skill นี่คือโดนแดกหัวแน่นอน ไอเกม